เราไปรดน้ำมันเฉยๆเฉยๆน้ำมนต์เฉยๆเนี่ย จุดธูปปั๊บ เมฆฟ้าฝนอะไรเปลี่ยนเลยจากแดดร้อนๆเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยน่าเชื่อหน่อย ถ้าจุดแล้วเฉยๆอยู่อะเรามีพลังแล้วถามตัวเองว่าตัวเองมีพลังอะไรคนที่จะทำกำลังอะมันเหมือนคนจะยกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีกำลังตัวเองนะ
อืม
คือ
ค่ะ
ไม่ใช่เอาแค่ตัวคาถาไปนั่งอ่านแล้วมันศักดิ์สิทธิ์อะ มันก็คือถ้าเชื่อมันก็ดีถ้าจริงมันก็ดีแต่มันต้องได้ทุกครั้งนะ อันนี้คิดแบบมีปัญญา อะไรที่มันพิสูจน์ได้ทุกครั้งเชื่อได้ แต่ถ้าครั้งเดียวแล้วเชื่อเลยนี่เราโง่นะเพราะว่าเราเชื่อในครั้งเดียวอ่ะ เหมือนเราดูคนคนเดียวอ่ะเราดูว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่คนดีแล้วเจอปั๊บเขาดูท่าทางน่าเชื่อเราเชื่อเลยอ่ะ โจรมันก็แต่งตัวให้น่าเชื่อทุกวันนี้โจรแบบทุกวันนี้นะใส่สูทเป็นโจรอ่ะแต่สมัยก่อนเนี่ยคนใส่สูทที่น่าเกรงขามใช่ไหมล่ะ
อืม อืมค่ะ
คือบอกเลยความเชื่อเอาอย่างนี้ คือมันเป็นระดับความเชื่อมันไม่ใช่ความจริงถูกไหมความเชื่อก็ยังไม่ใช่ความจริงมันเป็นระดับความเชื่อ
อืม ค่ะ
ถูกไหม เหมือนคำว่าสมมุติอ่ะ ก็สมมุติไงแบบคำสอนเนี่ยต่างๆเนี่ยที่เราได้ยินได้ฟังก็สมมุติเราก็เรียกว่าแปลว่าไม่จริง
อืม
ศาสนาทุกวันเนี่ยเป็นความเชื่อ ถ้าคนอยู่ตรงนู้นแล้วทำตรงนี้แล้วตรงนี้ ต้องถามคนนั้นว่า รู้จักฌานรู้จักญาณ เดินเข้าออกยังไงเนี่ยรู้ไหม เนี่ยเราพูดอยู่เนี่ยเรายังรู้ไอ้คนที่ทำน้ำมนต์เลย
ค่ะ
เรายังรู้กำลังมันเลย ไม่ต้องไปเจอตัวด้วย แต่ไม่อยากไปพูดเดี๋ยวแม่หาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้คนที่เขาทำอ่ะ คนที่เขาเดินแต่ตัวเขาเป็นธรรมชาติแล้วเขาผ่านเรื่องพวกนี้มาก็จะรู้ถ้าไปยืนมองแล้วนกแสกบินหนีเนี่ยหรือนกแสกไม่กล้ามาอันเนี้ยเชื่อได้ว่าทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
อืม
<laughs> มันจะไม่กล้ามาถ้าจะลืมนะนกแสกอ่ะมันก็ไปตรงที่ที่คนไม่ไล่มันเอาพูดจริงๆนะนี่พูดเรื่องจริง ตรงไหนคนไม่ไล่มันแล้วมันคุ้นเคยตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นเพราะมันอยู่แถวๆนั้นอ่ะมันก็ไปตรงนั้นแหละธรรมชาติของนก นกมาทำให้ใครเป็นใครตายไม่ได้หรอก เนี่ย คือสัจธรรมคือความจริงที่พุทธเจ้าสอนไม่ใช่ ถามว่านับถือศาสนาอะไรนับถือศาสนาพุทธแต่เชื่อเรื่องอย่างเงี้ยถามว่าอันนี้เชื่อพุทธเจ้าหรือว่าเชื่อคำที่บอกเก่าๆต่อๆกันมาเห็นไหมเราไม่ได้เชื่อพุทธเจ้านะเราเชื่อใครก็ไม่รู้ที่มันบอกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้านกมันร้องถ้ามันตายจริงอ่ะคนมันจะตายนกไม่ร้องก็ตายสักงั้นเอาตรงนี้คนที่ตายทุกวันเนี่ย คือนกไปร้องใช่ไหม
อืม
หรือมันตายเอง
เขาบอกว่า
เขาบอกฝรั่งเนี่ยในโลกเนี้ยที่เขาตายกันได้อยู่ๆตายเนี่ยนกไปร้องไหม
เหมือนมันเป็นลางเขาบอกพระอาจารย์ด้านนกร้องขานรับกันสี่ทิศเมื่อไหร่นะเตรียมเลยมีคนตาย
เอาคนมันตายอยู่แล้ว
อ่ะ
เมื่อไหร่ที่เราออกจากความเชื่อได้เมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจมันอะมันจะร้องจะอะไรก็ช่างมันอะลองดูดิเอาลองอย่างนี้ มันจะร้องไงปล่อยไปไม่ต้องยุ่งกับมัน มันก็ไม่มีใครตายแต่ถ้าคนจะตายนกไม่ต้องมาร้องกี่ทิศมันก็ตาย เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนก
อืม
มันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นที่จะตายหรือไม่ตาย
อืม
ถึงบอกไงว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีปัญญานะ
อืม
พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีปัญญาเราเอาเหตุผลแบบวิทยาศาสตร์ก็ได้เอาลองดูอะลองไม่ไปยุ่งกับมันอะมันจะร้องอะไรก็ช่างมันนกมันก็มีความสุขแล้วบอดมันตาบอดคำช้างอะเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ถ้าเราแบ่งใจถ้าเรามีปัญญาพอเราก็แบ่งใจรับฟังไว้ในมุมต่างคนเรามันไม่มีหรอกโลกมันมีสองด้านเสมอแต่เชื่ออย่างเดียวโดยไม่ฟังเราก็เป็นคนโง่เลยนะเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกให้เชื่อนะต้องให้พิสูจน์ให้ได้นะ เหมือนคาถาบทเนี่ยยิงไม่ออก ไอ้เหรียญเนี่ยไอ้เกจิ ทำมาแล้วบอกยิงไม่ออกพอขอลองทำไมไม่ให้ลองอ่ะ มันไม่ได้เชื่อหรอกมันไปตามกระแสเฉยๆถ้ามันเชื่อจริงต้องยิงได้ดิถ้าไม่ออกจริงอ่ะ ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์บ้างไอ้ใครที่ไหนว่าฟันไม่เข้ายิงไม่ออกมาขอลองได้ไหมมีไหม เอาอย่างนั้นเลยแบบต้องพิสูจน์ได้ไงถ้ามันจริงไงแล้วถ้าประเทศไทยมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเราเป็นมหาอำนาจโลกแล้วคนไทยแม่งวัตถุมงคลเยอะชิบหายเลยแม่งไปที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์หมดอะ ที่ดินตรงไหนไม่มีก็ไปพรมแม่งให้มันแพงเอาว่าไปบ้านไหนไม่ดีก็พรมน้ำมนต์เข้าไปมันก็ดี
อืม
มันเป็นแม่
อืม
อย่างงมงายถ้างมงายแล้วมันโง่เลยนะมันบล็อกเราเลยนะ แล้วความจริงที่ยอมรับไม่ได้เขาพูดความจริงยอมรับไม่ได้โง่ซับซ้อนเลยโง่ดักดานโง่ภพชาติต่อไปมืดบอดชิบหายไปวอดแล้ว ล่มจมเลยนะชิบหายภพพังเลยนะเพราะอะไรเพราะแม่งอยู่กับความเชื่อเกิดใหม่โง่หนักกว่าเดิม
อืม
มันไม่มีใครมานั่งพูดแบบเรานะเราพยายามพูดชี้ให้เห็นมุมต่าง
อ่ะอืม อืม อืม
เพราะสังคมไทยเราอ่ะมันปั่นหัวขึ้นมายัดใส่สมองตั้งแต่เกิดแล้ว ว่าต้องเป็นอย่างนี้ ทั้งที่ความจริงเป็นไงไม่เคยพิสูจน์ไม่เคยรับรู้ไม่เคยอะไรปัญญาไม่มีแต่เชื่อแล้วอ่ะ มันก็ไม่ต่างกับสัตว์อ่ะสัตว์มันก็ทำอยู่ด้วยพฤติกรรมอ่ะอยู่ที่สัญชาตญาณเฉยๆอ่ะชาติภพชาติที่สำคัญมากถามว่าจะจมกว่านี้หรือจะขึ้นไปกว่านี้ถ้าขึ้นกว่านี้ก็ต้องให้เห็นมุมต่าง
อืม อืม
ถ้าไม่เห็นมุมต่างจมเหมือนเดิม
อืม อืม
ที่พูดแบบนักปฏิบัติพูดแบบพระนะไม่ได้พูดแบบควายที่เขามานั่งเอาบุญเอานรกมาขู่เอาสวรรค์มาขายอ่ะ
อืม
เราเนี่ย ปฏิบัติมาถึงขนาดนี้เรารู้อะไรเป็นอะไรบางทีไม่อยากพูด ทำมันก็ดีอ่ะแต่ถ้าศักดิ์สิทธิ์ต้องศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ